การร่างกฎหมายรัฐธรรมนูญร่างโดยพวกนักการเมืองนี่แหละ ข้าราชการนักการเมืองเนี่ยก็ไปทำให้ท่านเนี่ยอยู่ในฐานะที่ ที่ถูก ลงมา แล้วถ้าเกิด หนึ่งหนึ่งสอง ที่ที่มีไว้เป็นกฎหมายป้องกันท่านเนี่ย ถูกด้อยค่าไป นะครับถูกยกเลิกไป พวกนี้มันนอกจากก่อนหน้านี้มันไม่เห็นหัวคนไทยพุทธทั้งแผ่นดินแล้วเนี่ยที่มันทำอยู่ตอนเนี้ย ฮาลาลเราก็โดนมันเอาเปรียบธนาคารอิสลามเราก็โดนมันเอาเปรียบกฎหมายอิสลามมันเอาเปรียบโควต้าอิสลามมันก็ได้มากกว่าเราเราก็โดนมันเอาเปรียบฆ่าคนไทยพุทธฆ่าพระฆ่าครูอยู่ทุกวันเราก็โดนมันเอาเปรียบฝังเครือข่ายไว้อยู่เต็มไปหมดเราก็ถูกมันเอาเปรียบมากมายอยู่แล้ว เรียกร้องอะไรเราก็เสียเปรียบหมด ไม่เห็นหัวคนไทยพุทธแล้วแล้วถ้าเกิดมันไปด้อยค่าสถาบันกษัตริย์ลงมาอีก ต่อไปมันจะไม่เห็นหัวสถาบันกษัตริย์ไทยอีกด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นอย่างที่พี่ทิวันกรบอกเนี่ยฮะ แล้วความหมายที่ตั้งแต่บรรพบุรุษมาเนี่ย ว่าสถาบันหลักทั้งสามเนี่ย เรากำลังซึ่งเราต้องเทิดทูนให้สูงสุดเนี่ยฮะ ตอนนี้เรากำลังถูกมันดึงลงมาให้ต่ำลงมาเรื่อยๆเนี่ยครับ ท่านผู้ชมครับ เรากำลังถูกมันดึงลงมาดึงลงมา ด้อยค่าลงมาเรื่อยๆ แล้วท่านผู้ชมที่ชมอยู่สองวันนี้ ท่านยังจะยอมอีกไหมฮะ จะยอมอีกไหมฮะ นี่ถอยเราไม่ถอยมาเนี่ยสถาบันหลักเราถูกถอยมาขนาดนี้แล้ว มันกล้าเปลี่ยนพระราชประสงค์ของในหลวงรัชกาลเอ่อของกษัตริย์เราอะ การไปเปลี่ยนแบบนั้นเนี่ยเปลี่ยนกฎหมายจารีตประเพณีแบบนี้เนี่ย มันหมายถึงเป็นการกระทำแบบนี้คืออะไรฮะ เปลี่ยนความเปลี่ยนพระราชประสงค์ของของกษัตริย์ไทยอะ การกระทำอย่างนี้คือคือเป็นอะไรฮะ พี่ พี่ป้าสมศรีการที่ไปเปลี่ยนพระราชประสงค์ของกษัตริย์ไทยหมายหมายถึงเป็นอะไรฮะ คนแบบนี้หมายถึงเป็นเป็นยังไงครับ
กบฏแล้วฮะ ต้องตั้งข้อหากบฏได้ละ
อืม
คิดล้มล้างสถาบันอะ
อืม
ล้มล้างการปกครอง
อืม
นี่มันคิดล้มล้างการปกครองเลยนะคะ
ก็ล้มล้างสถาบันสูงสุดของประเทศไทยทั้งสามสถาบันเนี่ย ถือว่าเป็นอะไรอ่ะ
เนี่ยคือการล้ม มันคิดคิดคิด เป็นกบฏชาติแล้วล้มล้างการปกครองทั้งชาติทั้งศาสนา
อยากจะเตือนอะไรสติอะไรนักการเมืองที่ตอนนี้ฮะรัฐบาลชุดใหม่เนี่ยครับและข้าราชการปัจจุบันเนี่ยฮะอยากจะเตือนสติอะไรครับ ให้เขารู้ว่าจะต้องควรจะทำอะไรไม่ควรทำอะไรฮะ เชิญเลยฮะใครจะตอบก่อนฮะ
ขอพูดไปถึงพี่น้องชาวไทยผู้ที่ฟังคลิปนี้อยู่นะครับขอท่าน ช่วยออกมาลุกขึ้นมาต่อต้านจริงจัง ใจครับอย่าไปอยู่แต่ในบ้านอย่างเดียวอย่าเป็นพุทธโลกสวย
สส สวหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่าน สำนึกถึงเผ่าพันธุ์ตัวเองไม่ซื่อสัตย์ต่อเผ่าพันธุ์ของตัวเองจะอยู่ยังไง
สสหรือว่านักการเมืองครับ ส่วนตัวแต่ไม่คิดลึกๆนะครับประโยชน์ส่วนตัวกับประโยชน์ส่วนรวม นี่ น้อยแต่ว่า เองก็จะได้มากเองคืออยู่เป็นสุขมากกว่า นึกถึง ตัวอย่างเดียวคือทำอะไรให้มันเสมอภาคกันครับ
ใช้คำว่าเสมอภาคได้ไหม พระพุทธศาสนาเป็น เป็นศาสนาประจำชาติอยู่แล้วคนไทยหกสิบกว่าล้านคน
เรา
แต่กลับกัน
นะเราต้องต้องต้องเหนือกว่าทุกๆอันนะถ้าอาศัยเราไม่ต้องไปให้ภาคเพิ่มอะไรมันเท่านั้น
เราก็ต้องก็ต้องเหนือกว่าศาสนาอื่นสิ กฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยถึงแม้จะไม่ได้ระบุว่าเป็นกฎหมายกฎหมายใดที่ไม่ได้ระบุไว้ในรัฐธรรมนูญนะท่านผู้ชมครับในรัฐธรรมนูญปีหกสิบเนี่ย
ไม่เอา
แต่เขาบอกว่า ถึงแม้ไม่ได้ระบุไว้ในรัฐธรรมนูญแต่ถ้าเป็นจารีตประเพณีที่มีมาตั้งแต่ดั้งเดิม ก็ต้องทำก่อนมีอยู่นะฮะในมาตราแบบนี้มีอยู่ผมเคยอ่านอยู่เพราะงั้นเดี๋ยววันพรุ่งนี้ได้เห็นแน่นอน นะครับเพราะฉะนั้น ไอ้ปรีดาที่อ้างว่าอ้างรัฐธรรมนูญปีสี่สิบเพราะพวกมันทำกับมือไงมันไปร่างใหม่แล้วเอาเอาคำว่ารัฐรัฐพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติออกไปไง